ซื้อสลากออมสิน สามล้านสี่แสนบาทนะครับ ถูกรางวัลนะครับ แบบการันตี สามสิบเจ็ด หมายเลขทุกงวดแน่นอนนะครับ ได้รวมแล้วรางวัลกี่บาทคุ้มหรือเปล่า เหมาะกับใครคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ สลากออมสินนะครับ ถูกสลากได้รางวัลเท่าไหร่นะครับ แคมเปญณปัจจุบันสลากออมสินพิเศษ สอง ปีแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาทนะครับ และยังมีรางวัลพิเศษที่มีโอกาสรุ้นอีกเพิ่มเข้ามาบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะ นอกจากมูลค่ารวมรางวัล แปดสิบ ล้านบาทที่คุณมีโอกาสที่จะถูกแล้ว เมื่อฝากครบนะครับ ยังรับดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะนะครับ จากเดิมเนี่ยมันไม่กี่บาทหรอกนะครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสอง บาทต่อหน่วยนะ อันนี้ดอกเบี้ยที่เพิ่มเข้ามาเรียกว่า ฝากลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ แล้วก็ถือไปครบได้รับนะครับ เงินต้นคืนนะครับ พร้อมอัตราดอกเบี้ยต่อหน่วยที่ บวกเพิ่มเข้าไปในหน่วยละ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ รางวัล พิเศษ ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่ง รางวัล ซึ่งรางวัลนี้นะครับ ระยะเวลาฝากนะครับ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก แล้วก็กำหนดการออกรางวัลพิเศษวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก จำนวน หนึ่ง รางวัล โดยจะกำหนดงวดและหมวดอักษรของรางวัลพิเศษ ห้าสิบ ล้านบาทไม่ธรรมดานะครับ บางคนบอกว่าถูกยากไหม มันถูกยากแน่นอนแหละ มันเป็นรางวัลใหญ่นะ แต่มันก็มีโอกาสนะครับ ถ้าคุณยิ่งฝากเยอะมันก็มีโอกาสที่จะถูกมากยิ่งขึ้นนะครับ รางวัลอื่นๆล่ะนะครับ ในรางวัลสลากออมสินนะครับ มันจะมีรางวัลที่หนึ่งนะครับ จำนวน หนึ่งรางวัลนะครับ เงินรางวัลละ สามสิบ ล้านบาทนะครับ รางวัลที่สอง หนึ่งรางวัล รางวัลละ หนึ่งล้านบาท รางวัลที่สาม ห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่ สิบ รางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้า สิบห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละ สองร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสามตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละ สี่สิบ บาทนะครับเมื่อคุณฝากสลากครบ สอง ปีนะครับ นอกจากจะได้ไอ้เงินที่คุณฝากคืนแล้วนะครับ มันยังได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น หน่วยละ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์เนี่ยเพิ่มเข้ามาเป็นเหมือนคล้ายๆดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนคืนจะได้รับ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นั่นเอง การออกรางวัลออกรางวัลพิเศษนะครับ ทุกวันที่หนึ่งของเดือน โดยทำการถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์นะครับ ผ่าน Facebook นะครับ ผ่าน YouTube ของธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น สลากออมสินนะครับ รุ้นรางวัลใหญ่นะครับรุ้นรางวัลอื่นๆนะครับแล้วก็เมื่อครบนะครับก็ยังได้อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มเข้ามาอีกเรียกว่าคุณฝากปุ๊บเงินต้นไม่หายไปไหนนะครับไม่มีทางหายไปไหนคุณได้รุ้นรางวัลอื่นๆและก็รางวัลใหญ่ด้วยนะครับอ่ะ ซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับสามล้านสี่แสนบาทนะครับจะได้รับ สามหมื่นสี่พัน หน่วยนะครับซึ่ง สามหมื่นสี่พัน หน่วยนั้นนะครับจะถูกรางวัลเลขท้ายนะครับสี่ตัวแล้วก็เลขท้ายสามตัวโดยเลขท้ายสามตัวนะครับจำนวนที่ถูกคือสามสิบสี่รางวัลนะครับสี่สิบบาทต่อรางวัลนะครับคูณสามสิบสี่ก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทต่องวดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับคูณยี่สิบสี่ก็ สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับในยี่สิบสี่งวดนั่นเองแล้วก็ อีกรางวัลหนึ่งคือเลขท้ายสี่ตัวเลขละสองร้อยบาทจำนวนสามรางวัลนะครับสองร้อยคูณสามก็หกร้อยบาทนะครับหกร้อยคูณยี่สิบสี่ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับคูณ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็เท่ากับ สามหมื่นสี่พัน หน่วยก็เท่ากับนะครับ สามล้านสี่แสนสี่หมื่น แปดร้อย บาทนะครับได้รับไปเลยแล้วก็ถูกรางวัลทุกงวดนะครับงวดละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่องวดนะครับคูณยี่สิบสี่งวดก็ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาทนั่นเอง สามล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดร้อย บาทบวก สี่หมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาทนะครับเท่ากับ สามล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ บาทได้รับไปเลยนะครับ ได้รับไปเลยนะนี่ตัวนี้นะครับ อ่าถ้า คือต้องเข้าใจก่อนว่าตัว ที่เห็นเนี่ยมันเป็นการการันตีนะครับว่าถ้าซื้อนะแบบเลขเรียงเนี่ยนะครับทุกงวดเนี่ยจะมีโอกาสถูกไม่ใช่มีโอกาสติดถูกแน่นอนแบบการันตีคราวนี้ยิ่งซื้อเยอะๆมันจะมีโอกาสที่จะไปถูกรางวัลอื่นๆนอกเหนือจากรางวัลเลขท้ายสามตัวและสี่ตัวนะครับโดยเฉพาะนี่ผมให้ดูนะ คือด้วยจำนวนหน่วยเดียวกันแต่คนละหมายเลขนะครับเนี่ยจากหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์สามสี่ศูนย์เนี่ย ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับคือ สามพันสี่ร้อย หมายเลขเหมือนกันนะครับแต่มันจะไปถูกอันดับที่ห้าด้วยนะครับรางวัลที่ห้า หนึ่งรางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งพัน บาทคือไม่ได้การันตีว่ามันจะถูกรางวัลที่ห้าแบบทุกงวดนะนะครับแต่มันก็มีโอกาสหลุดมานะหลุดมา หรือรางวัลอื่นๆอีกนะมันก็มีโอกาสหลุด มาได้นะครับถ้าเกิดคุณซื้อจำนวนหน่วยที่มากพอนั่นเองเพราะฉะนั้นลองดูนะครับใครเป็นสายถูกรางวัลสายลุ้นรางวัลซื้อหมายเลขเดียวอาจจะทำให้คุณถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคมสองห้าหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนสองห้าหกหกปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ